ท่านประธานที่เคารพครับสมชาย แสวงการ <coughs> สมาชิกวุฒิสภา ต้องแสดงความเป็นห่วงไปยังสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ซึ่งต้องกราบเรียนว่า ผมเป็นผู้ยกร่างกฎหมายฉบับนี้และพิจารณาด้วยตัวเอง ด้วยความเป็นห่วงว่าสถานีโทรทัศน์แห่งนี้จะทำหน้าที่ในฐานะสื่อสาธารณะไม่สมบูรณ์เสร็จแล้วในอนาคต และอาจถูกมีการให้ยุบตัวด้วยกฎหมายในวันหน้า ต้องเรียนด้วยความเป็นห่วงครับ เพราะว่าสิ่งที่ท่านได้ทำและตัดสินใจเป็นความสุ่มเสี่ยงมากที่สุด โดยการหยิบเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เข้ามาเป็นรายการตอบโจทย์ คำถามคือว่าเมื่อโจทย์ผิด คำตอบก็ผิดครับ ประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและเราเลือกทางนี้มาตั้งแต่ 2475 แล้วครับ และยังคงเลือกต่อไป คำถามว่าท่านตอบโจทย์ตอนสุดท้ายเมื่อวานว่าจะปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น ท่านจะปฏิรูปอย่างไร คำถามว่าท่านเคยถามไหมเคยตอบโจทย์ไหมว่าจะปฏิรูปนักการเมือง จะปฏิรูประบบคอร์รัปชัน จะตอบโจทย์เรื่องทุจริตจำนำข้าว จะทำเรื่องโครงการ2ล้านล้าน ซึ่งเป็นโครงการฝันสร้างหนี้50 ปี เคยถามโจทย์ไหมครับว่าชายชุดดำที่เอามายิงอาวุธสงครามแล้วฆ่าพี่น้องประชาชนตายทหารตายเมื่อ10 เมษายน รายการเหล่านี้เคยทำไหมครับเคยถามตอบโจทย์ไปยังนักการเมืองทุจริตคดีที่ค้างคาของคุณทักษิณชินวัตรไหมรวมถึงตอบโจทย์ตัวเองว่าเหตุใดคุณพินโยจึงเดินทางไปดูไบ เมื่อวันเลือกตั้งและพรรคเพื่อไทยชนะทันทีทั้งที่แผนเดิมนั้นเสนอให้ช่อง3ตอบโจทย์ไหมครับว่านายพินโยรับเงินค่าจ้างในฐานะผู้จัดอิสระไปเป็นเงินเป็น10 ล้านบาท มากมายขนาดนั้นได้อย่างไร ตอบได้ไหมครับว่าคณะกรรมการนโยบายควบคุมผังรายการและมีสมดุล เฉพาะประเด็นที่นายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลที่เอามาออกนั้น เขาชัดเจนครับว่ามีความ ตั้งใจในการที่จะล้มล้างมาตรา 112 และมีอคติต่อสถาบันนะครับทั้งที่ไม่เคยพูดครับว่ามาตรา 112 นั้นควบคู่กับมาตรา 113 33 ตามประมวลกฎหมายอาญาและประมวลกฎหมายอาญามาตรา 134 ที่ปกป้องสถาบันอื่นๆด้วยนะครับก็คือปกผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นอาฆาตมาตร้ายราชาธิบดีราชินีราชสามีรัชทายาทประมุขแห่งรัฐต่างประเทศต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่1 ปีถึง7 ปีหรือปรับตั้งแต่ 2,000 บาทถึง 10,000 บาท 14,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 134 ผู้ใดหมิ่นประมาทหรือแสดงความอาฆาตมาร้ายกับผู้แทนรัฐต่างประเทศ ที่ได้รับแต่งตั้งให้มาสู่พระราชสำนักก็มีโทษจำคุกแบบเดียวกันผมกราบเรียนว่าเป็นอคติและเป็นการจัดรายการที่ไม่สมดุลนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ตอบโจทย์นะครับ ผู้บริหารได้แสดงความรับผิดชอบพิธีกรได้แสดงความรับผิดชอบด้วยการยุติรายการผมคิดว่าควรจะยุติได้แล้วเพราะว่าความรับผิดชอบครั้งนี้ใหญ่หลวงมากรวมถึงคณะกรรมาธิการจะเชิญท่านมาสอบในคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนนะครับแล้วก็คง จะขอให้
เอาละมั้งท่านพอแล้วมั้งเลยเวลาไปหลายนาทีนะฮะ
มีการแก้ไขนะครับในหลายเรื่องขอบพระคุณครับท่านประธาน
ครับท่าน